ฮึบสร้างฝันรายการที่จะให้คุณได้รับแรงบันดาลใจในการตามหาความฝันของตัวเองให้เป็นจริง แม้ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เราเนี่ยอาจจะได้หยุดพักการตามล่าหาความฝันของเราไปช่วงหนึ่ง ถึงแม้ว่าความฝันของเขาจะดูยิ่งใหญ่ดูไกลตัว แต่ถ้ามีความพยายามไม่ย่อท้อ ความฝันตรงนั้นก็จะเป็นจริงครับ พี่เอก graphic designer อิสระ เขามีความฝันที่อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองสักหลัง พี่เอกพยายามทำงานทุกอย่างเพื่อเก็บเงินตามความฝัน และแล้วพี่เอกก็ตัดสินใจใช้เงินเก็บทั้งหมด เพื่อเปิดร้านขายหมึกย่าง หวังจะมีรายได้มากพอที่จะเก็บเงินได้สักก้อน เพื่อดาวน์ซื้อบ้านในฝัน แต่แล้วก็เกิดวิกฤตโควิด -19 ทำให้ความฝันของเขาพังทลายลงไป เพราะตลาดที่เขาเปิดร้านนั้นถูกปิด พี่เอกก็ตัดสินใจมาเป็นไรเดอร์ส่งอาหาร แต่ก็ไม่ค่อยมีรายได้มากนัก เพราะความตั้งใจที่อยากไปให้ถึงความฝันที่มีทำให้เขาตัดสินใจฮึบสู้อีกครั้ง กับการบริการรับส่งของด้วยตัวเองโดยไม่ผ่านบริษัทไหนเลย ใน 1 วันวิ่งงานส่งของน้ำหนักไม่ต่ำกว่า 100 กิโลกรัม แม้จะหนักจะเหนื่อย แต่เพื่อความฝัน เขาก็ไม่ท้อ ความฝันของคุณจะเล็กหรือจะใหญ่แค่ไหน ขอให้มีแค่ความตั้งใจ ความฝันของคุณก็จะเป็นจริงได้ครับ ผมขอเป็นตัวแทนของแบรนด์มอบเงินทุนเพื่อสานฝัน พร้อมผลิตภัณฑ์แบรนด์ซุปไก่สกัดให้กับพี่เอกนะครับ เพื่อสนับสนุนให้พี่เอกลุกขึ้นมาฮึบแล้วไปต่อครับ
ขอบคุณทางอเล็กซ์กับแบรนด์นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนมีความฝัน ผมเองก็มีความฝัน ต่อให้ต้องผ่านอีกกี่อุปสรรค แค่เราฮึบสู้แล้วไปต่อ ฝันของเรา เราต้องทำได้อย่างแน่นอนครับ
เรื่องราวของพี่เอกก็น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้ฮึบเพื่อความฝันของตัวเองนะครับ ไม่ว่าเหตุผลในการฮึบของทุกคนจะเป็นอะไร แบรนด์ขอเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดัน เพื่อให้ทุกคนได้ฮึบและพิชิตความฝันของตัวเองครับ